คอคดกระ ภูเขาหญ้า กาหยูหวาน ธารน้ำแร่ มุกแท้เมืองระนอง ระนอง หรือเมืองระนองในอดีต มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน นับตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเรื่องอำนาจ เดิมเป็นหัวเมืองขนาดเล็ก เป็นเมืองขึ้นของชุมพร คำว่าระนอง เพี้ยนมาจากคำว่าแร่นอง เนื่องจากจังหวัดระนองมีแร่อยู่มากมายนั่นเอง จังหวัดระนอง นับเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลอันดามัน ด้วยมนต์เสน่ห์ของความสวยสดงดงามทางธรรมชาติมากมาย ทั้งทางบกและทะเล มีน้ำแร่ร้อนที่มีคุณภาพติดอันดับต้นๆของโลก ประกอบกับอัธยาศัยน้ำใจไมตรี ความโอบอ้อมอารีของชาวระนองที่มีมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ทำให้มนต์เสน่ห์ของเมืองระนอง เป็นที่กล่าวขานอย่างกว้างไกล ทั้งในด้านของความสวยสดงดงามของแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติในจังหวัดระนอง และความมีน้ำใจของชาวระนอง หลายคนกล่าวว่า ถ้ามาให้ถึงระนอง ต้องพบกับน้ำฝน น้ำตก น้ำทะเล น้ำแร่ และสุดท้ายคือน้ำใจของชาวระนอง นับจากนี้ไป ระนองแชนแนล ทีวีของคนระนอง ทางจานส้ม IPM ขอทำหน้าที่ในการเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับชาวระนอง ด้วยการนำเสนอข่าวคราว ความเคลื่อนไหวในทุกเรื่องราวของชาวระนอง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม การท่องเที่ยว วิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวระนอง ด้วยมุมมองและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเพื่อพี่น้องชาวระนอง ทางช่องระนองแชนแนลทีวีของชาวระนองเพื่อชาวระนองทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม ด้วยทีมงานคุณภาพมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการนำพาระนองให้ก้าวไกลสู่สายตาพี่น้องชาวไทยและชาวโลกทั่วสารทิศ กับการรับชมข่าวสารสาระความบันเทิงที่อัดแน่นด้วยคุณภาพทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม ไอ พี เอ็ม ด้วยการปฏิวัติรูปโฉมใหม่ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารสำหรับชาวระนองด้วยความเที่ยงตรงรวดเร็วฉับไวเกาะติดทุกสถานการณ์ความเคลื่อนไหวโดยทีมงานคุณภาพเพื่อชาวระนองในรายการเล่าข่าวชาวบ้าน ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาและ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พร้อมสรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม ไอ พี เอ็ม ทีวีของคนระนอง ระนองแชนแนลข่าวสารกว้างไกลฉับไวชัดเจนรับใช้ชุมชน ระนองแชนแนลทีวีของคนระนอง สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมกับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กับตั้งแต่ตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าสองทุ่มถึงสามทุ่มบ่ายสองถึงบ่ายสามและก็ตีสองถึงตีสามเป็นประจำนะครับทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องส่งโรยยี่สิบหกวันนี้ผมสรายุทธสุทธิวงศ์ครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมนะครับยังคงนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาบอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันไม่ว่าจะเป็นในข่าวของการศึกษาศาสนาศิลปะวัฒนธรรมนะครับข่าวอุบัติเหตุอุบัติภัยภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดระนองบ้านเรานะครับนำมาเสนอท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเป็นประจำทางช่องระนองแชนแนลกับจานชม IPM ช่องสองร้อยยี่สิบหกนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้แล้วก็อย่าลืมบอกต่อๆกันไปว่ากลางบ้านเออสื่อจานส้ม IPM ตั้งนะครับรับรองได้ดูข่าวท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นหลายๆจังหวัดในพื้นที่ของภาคใต้นะครับรวมถึงสาระความบันเทิงอีกมากมายตอนนี้เราเพิ่มช่องให้ท่านได้ดูกันอีกหลายช่องจะเป็นช่องสารคดีข่าวสั้นนะครับท่านสามารถติดตั้งจานส้มก็ได้ทางร้านค้าจานรับสัญญาณดาวเทียมทั่วๆไปใกล้ๆบ้านฐานนะครับบอกว่ามาติดตั้งจานส้ม IPM ระนองแชนแนลก็แนะนำมาว่ากันปะนั้นเลยนะครับพบกันกับช่วงนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่มาบอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันโดยเฉพาะตอนนี้ระนองบ้านเราแน่นอนว่าเป็นช่วงคงน้ำมรสุมนะครับจะเกิดเรื่องคงฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักน้ำป่าไหลลากดินเลือนไหลนะครับรวมถึงอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะครับสร้างความเสียหายทางทรัพย์สินให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับตอนนี้หลายคนระทมหัวใจไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวสวนยางสวนปาล์มเกษตรกรสวนผลไม้นะครับรวมถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาผู้เลี้ยงกุ้งห้อยต่างๆได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะครับนอกจากนั้นแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดระนองและหลายพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมขังนะครับไม่ว่าจะเป็นในเขตเทศบาลเมืองระนองเขตเทศบาลเมืองบางรินนะครับและก็หลายๆอำเภอที่พี่น้องประสบกับอุทกภัยนะครับก็สร้างความสูญเสียสร้างความเสียหายต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินมากมายเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยเหลือกันไปนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดตรงเตรียมเฝ้าระมัดระวังกันให้ดีๆครับมาถึงเรื่องราวคร่าวๆแรกกับเป็นเรื่องของพายุที่กระหน่ำซัดต้นยางเสียหายกว่าร้อยรายนะครับผู้สื่อข่าวเราลงไปในพื้นที่ของอำเภอกะเปอนะครับไปพบกับชาวสวนยางแล้วต้องน้ำตาตกนะครับเพราะว่ากว่าจะเก็บออมรอมริบสร้างสวนยางขึ้นมาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่ถุมลงไปกับสวนยางเปิ้เปล็บเดียวนะครับลมพายุมันซัดหายไปกว่าร้อยรายนะครับซึ่งเงินลงทุนก็ไม่ใช่บาทจ้องบาทแต่สิ่งที่จะได้รับการชดเชยช่วยเหลือมันสู้กันไม่ได้เลยกับเงินที่ลงทุนไปนะครับเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมากับตานผู้ชมตีเคารพเวลา สิบสี่นาฬิกาที่บ้านกงซี่หมู่ที่ห้าตำบลกะเปอผู้สื่อข่าวเราก็ได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหาย ที่เกิดขึ้นจากพายุในวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ปรากฏว่าได้สร้างความเสียหายกับสวนยางพาราลมไปกว่า หนึ่งพัน ต้นซึ่งก็มีมูลค่าความเสียหายมากกว่า ห้าแสน บาทซึ่งในขณะนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปตรวจสอบดูแลเพราะว่าติดวันหยุดยาวยาวนอกจากนั้นกับต้นยางและก็ยังมีบ้านเรือนนะครับที่โดนต้นไม้ล้มทับบ้านอีกหนึ่งราย
เอามาได้เพื่อ
ถ้าให้เอาให้ต้นล้มสามพัน
ฮะ
ต้นล้มมันให้สามพันสิบเจ็ด
เนี่ยเหมือนเหมือนตอนนี้ครับ มันพลาดมาเลยครับ ซึ่งนี่เหมือนต้นที่ว่าเอ็นเนี่ยมันนี่รากให้มันก็ขึ้น อะไรครับ
ช่วงเปิดหน้าย่างเลยพอดีไหม
ครับผมเดือนหนึ่งประมาณตีว่าเกือบสามหมื่น สองหมื่นห้านี่ตีละ
นายสู้จีบต้องช่วยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลกะเปอร์อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองและก็เป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเหลาทางน้ำตานะครับว่าตนเองและก็ภรรยาได้สร้างส่วนนี้มามากกว่าสิบปีแล้วลำพังเงินเดือนผู้ใหญ่บ้านเพียงเดือนละไม่กี่บาทก็ไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอย่างแน่นอนซึ่งตนเองจะต้องส่งลูกทั้งสองเรียนอีกโดยในครั้งนี้ถือว่าเป็นอุบัติภัยทางธรรมชาติที่หนักที่สุดในรอบยี่สิบปีซึ่งตนเองก็ยังไม่เคยพบเห็นมาก่อนแรกๆก็คิดว่าจะไม่มีอะไรมากมายนะครับอย่างดีก็คิดว่าต้นยางหักประมาณ หนึ่งถึงสอง ต้นประวัติทุกปีที่ผ่านมาก็เป็นพันนี้แหละนะครับแต่พอมาปีนี้กับตุกย่างที่ลงทุนมาก็ปรากฏว่าหมดไปในพริบตานะครับกับลมพายุซึ่งก่อนหน้าที่จะโดนพายุตนเองก็ได้เสียเงินค่าตัดหญ้าไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น บาทซึ่งต้นยางที่ยืนยืนต้นอยู่นี้ครับก็ยังไม่สามารถให้น้ำหญ้าได้นะครับตนเองจึงตัดสินใจนะครับให้เขาเมาต้นยางต้นละร้อยบาทเพื่อที่จะปล่อยที่ดินให้ว่างเปล่าแล้วก็ปลูกพืชอื่นต่อไป
ครับกับผมนายสุชีพทองซุยครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลกระเปยครับ
ใครบางครับ
ก็ที่ว่าประสบปัญหากันจริงๆก็จะเป็นในเรื่องของอ่าส่วนยางพาราส่วนปาล์มนะครับแล้วก็บ้านเรือนที่ว่าต้นไม้ล้มทับอะไรประมาณนี้ครับ
ในส่วนของ
อืมที่ผมตอนนี้สำรวจที่ว่าตัวเลขยังไม่ชัดเจนนะครับก็ประมาณร้อยกว่ารายอ่าที่สำรวจครัวเรือนได้ก็ที่มาแจ้งไว้กับผมแล้วก็ยี่สิบเอ็ดรายครับในส่วนของหมู่ที่ห้าเองนะ ครับยี่สิบเอ็ดราย
เออคือล้มลง
มันก็ไม่มีอะไรเสียหายที่มากกว่านี้แล้วครับส่วนมากที่ว่าลมมันมาเนี่ยนะครับก็ส่วนมากที่จะรับความเสียหายก็คือมีแต่ส่วนอย่างเดียวครับบ้านเรือนนี้น้อย ครับ ครับก็คือว่าเมื่อวันที่เก้าครับเวลาสักประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆครับ ก็เมื่อตอนเช้าแดดมันก็ออกดีใช่ไหมครับแต่ว่าสักประมาณเวลาที่สิบเอ็ดกว่าๆเนี่ยฟ้ามันก็มืด ครับแล้วก็ มีฝนตกครับแล้วก็ได้มี คือผมเล่าไปตัวกับผมไปสภาพตอนแล้วผมก็ ไม่อยากจะพูดครับ
คือเหตุการณ์ที่เสียประมาณได้เท่าไรได้ครับ
ได้ประมาณขาวไว้ไหมว่าว่าเอ่อเสื้อไปประมาณเท่าไหร่ได้
ของผมเองนะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณสิบไร่กว่าๆครับก็
อืม
ทั้งหมด
ตอนนี้ได้รายการทางทางอำเภอได้ทราบยังไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอหรือว่าท่านผู้ว่าราชการ
ก็ ในฐานะที่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านผมก็ รับแจ้งของลูกบ้านไปครับแล้วก็ อ่าพอดีมันก็ติดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดยาววันช่วงวันข้ามวันซ้ำมั่งอะไรมั่งก็อ่าตอนนี้ผมแค่เพียงรับแจ้งครับแล้วก็จะยังไม่ได้ไปนำเสนอที่ทางสำนักงานเกษตรที่
ครับ
ครับ
ตอนตอนนี้นายอำเภอแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในในอำเภอรับทราบแล้ว
รับทราบเลยครับ ทราบเลยครับ
มีการช่วยเหลือบางเบื้องต้นยังไรบ้างครับ
ก็ ตามที่ว่าผมได้ไปสอบถามทางเกษตรนะครับเขาก็ช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนก็คือรายละหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท ครับอันนี้เฉพาะพืชสวนนะครับ ครับพืชไร่ก็ก็ว่าไปอีกต่างหากแล้วเพราะนั้นนะครับแต่ว่าพืชไร่นี้ ไม่มี ครับเพราะว่า ชุมชนบ้านผมเนี่ยส่วนมากก็จะทำสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมัน
บ้านค่ะ
ตอนตอนตอนอยู่ที่บ้านนี่รู้ไหมครับว่าต้นยาง
ไม่ไม่รู้
เราเราเป็นยังไงมาปีช่วยเล่าให้ฟังหนะครับ
<laughs> ให้ผู้ใหญ่ชีพเหลาว่าผีอันสั้นหมดแล้ว
อ่ามันเอาเอาที่ผีพอคร่าวๆอะครับ
ก็คือมันมาแรงพันนี้
ครับแล้ว
มาแรงหมายความมายื่นไม่อยู่เลย
อืม
ต้องมาบังบ้านอยู่เลยยื่นนั้น
ครับ
ยื่นไม่อยู่พอลมพัดมันแรงงั้น ผู้ช่วยได้มาอยู่เต็มหมดเลยที่บ้านนะ
อืม
พอดีวันนั้นมันวันเขาจะทำไอ้นู้นแค่เตียนซ่า
ครับ
จะมาดับรถที่บ้านนั่นแหละถึงพอดีพายุมาก็
ครับ
เรียบร้อยเลยไม่ได้ดับชีพก็หยิกเอาดอกไม้ไปให้งานศพไรหมดเลย
แล้วลมพอสังสังเกตได้ไหมครับว่ามันอ่าลมพัดพื้แล้วก็
เออแรง คือรูหมดเลยนี่รูหมดเลย
อืม อืม
มันไม่นั้นเลยมาเป็นมวลเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนหมดเลย
พอตอนนั้นพอเรารู้เหตุการณ์ปุ๊บเราลงในสวนปุ๊บ
มันไม่ได้ลงทีให้ให้มันล้มได้ยึดแล้วก็
อืม
ให้ผู้ใหญ่ลงมา
ครับ
ถึงผมมันลงมันบอกว่าหมดเลยเงยไม่ต้องลงไปแล้ววะ
อืม
แล้วก็มันก็ไปช่วยลูกบ้าน พอว่าลงมาถึงเอาโรงเลยกลับบ้านเลย เนี่ยเพิ่งลงมานี่แล้ว
ครับ
ไม่อ่านลงมาแล้วเลย พอเราก็รู้ก็เรียนอยู่ใช่ไหม
เสียให้ ครับ
ถึงเอาส่งลูเดือนมื่นถึงนี่ลำบากแล้ว
อืม
ลูเรียนภูเก็ตนู้น
ครับ
ไม่มีตังค์กันเนี่ย
ครับครับผมครับ
ทางด้านนายสิบทิศส่งเสริมครับอายุห้าสิบหกปีกับอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบทับหนึ่งหมู่ที่ห้าตำบลกระเปอก็เล่าว่าในช่วงสายๆของวันที่เก้าที่ผ่านมานะครับก็ได้มีฝนตกหนักมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันแต่ตนเองก็ไม่ได้ใส่ใจเลยเพราะว่าเป็นเรื่องปกตินะครับตนเองถึงเดินออกไปแล้วก็ลั่งที่กลับมาก็ปรากฏว่าเห็นต้นไม้ล้มทับบ้านของตนเองกระเบื้องตั้งกระซี่ปลิวกระจุยกระจายพังลงมาทั้งหมดนะครับซึ่งตนเองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้นนะครับถือว่าอย่างดีที่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับเสียหายในส่วนของทรัพย์สินนะครับ
พอตรงนั้นเจอลมพายุเข้ามาใช่ไหม พอดีออกจากบ้านก่อนเลย
อืมเราเราไปดูไปออกจากบ้านพอเรามาเห็นสภาพตอนกี่โมงเลยครับ
ครับที่ว่าลมมากำลังจับที่ไว้ที่มันจะปลิวไงครับผม
ครับ ครับ
จับปั๊บคนนี้พอรู้แหละ
ครับผม
ไปฟื้นใช่ไหมผมรู้เศร้าปั๊บคนนี้จับไปอยู่ปล่อย
ครับอืม
แล้วก็ต้นยางใส่
อืมตอนนี้นอนได้ไหมสับสับในบ้านนอนไม่ได้ไหมครับครับมีงานเลยมาติดไปดูแลยังครับ
ออกไปจากบ้าน ก็
มีอบตเข้าอันนี้อยู่
เที่ยวหมด
อืมอบตก็จะกระเบื้องเลยมาให้
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวนาทำเอง
แต่ส่วนมากทีนี้เขาก็มีโฉนดที่ดินหมดเลยใช่ไหม
ชะนุชะนุ
ก็หมดเลย
อืม ไม่พอ น้องโทษนะเอาต้นเพราะมัน
ในส่วนที่วัดปทุมธารารามครับตำบลกะเปอร์ผู้สื่อข่าวเราก็ได้ไปตรวจสอบความเสียหายแล้วแหละหลังจากได้รับแจ้งว่าในพื้นที่ของวัดปทุมธารารามตำบลกะเปอร์ก็มีความเสียหายจากฝนตกหนักพายุพัดแรงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าเมื่อผู้สื่อข่าวไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็พบว่าเจดีย์รากลอยนะครับเขาว่าสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกซึ่งมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีก็ได้รับความเสียหายกว่าครึ่งนะครับเนื่องจากต้นไม้ใหญ่หักลมทับซึ่งเจ้าอาวาสท่านก็เล่าให้ฟังว่าในขณะที่พระเณรได้เคลียร์สถานที่เพื่อที่จะจ่ายเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมเนื่องในวันก้าวพรรษาอยู่ๆก็เกิดลมมุ่นขึ้นมาทำให้ต้นไม้หักลมไปทับเจดีย์รากลอยนะครับจนยอดหลุดตกลงมาแล้วก็ราวระเบียงระหว่างเจดีย์ก็หักพังซึ่งในส่วนของพระอุโบสถหลังเก่าที่สร้างมาพร้อมๆกับเจดีย์ก็โดนหลังคานะครับต้นไม้ล้มใส่หลังคาเหมือนกันซึ่งตนเองก็ได้สั่งให้พระในวัดช่วยกันนำต้นไม้ออกมาในส่วนของตัวเจดีย์เองก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรเพราะว่าขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกระทรวงวัฒนธรรมแล้วจึงรอประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมาดำเนินการดูแลซ่อมแซมกันต่อไป
เหตุไหมครับว่าเอ่อเหตุที่ว่าพายุลงเมื่อวันที่เก้าเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนบ้างครับ
มันเป็นลมนะ
ครับ
เป็นลม
ครับ
มันเป็นลมแล้วก็มันห้วนจ้ะห้วน ห้วนมาเลยห้วนเท้าทั้งสองนี้เอานี้ไปเลย
อืม
มันลมมาเรื่องนั้นอันมาก็ไม่หันกลามออกมาใช่ไหม
ครับ
มาอยู่ในกุฏ
ครับ
แหล่หมายนี้มุ่นมันเลย
อืมแต่เรายังไม่รู้ว่าอะไรเสียหายบ้างใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ไม่ยังไม่รู้ยังไม่รู้เลยตอนนั้นยังไม่รู้เลย
ครับ ครับ
เพราะว่า มันงบงบแล้วตอนเย็นใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มาดูเอาตรงนู้นก็เสียตรงนี้ก็เสีย
ครับ
ไปรถตรงจำบันโยมเนี่ยไปย่างมาย่างโยมไปด่านในระนาดมัดต่างแปลงต่างแปลงเลย
อืม
ลมมันแรงจ้ะ
ครับ
ลมแรง ไม่เคยเห็นนะไม่เคยมี
ครับ
ตรงนี้
แต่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 ความเสียหายในในวัดนี้ตำรวจแล้วมีมีอะไรเสียหายบ้างครับ
เนี่ยนี่นะนี่เสียหายนี่ก็บัวอะไรเป็นคนนี้หมายตีฮักเขา
นี่ ระยะเวลากี่ปีครับ
อ่าเนี่ยหัวบัวปอเนี่ย
เจดีย์นี่อายุประมาณกี่ปีได้ครับ
ทีนี้นี่ประมาณร้อยว่า
ร้อยว่าปี
ร้อยว่า
ขูขูก็โบสเลย
ครับหูกระบวน
เอ่อตรงตรงไหนเสียหายอะครับ
อืม
ยอดอ่ะ
ยอด
นัวยอด
อืม
ยอดตกลงมาเลยใช่ไหม
ยอดกันตีฮักเลย
ครับต้นต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ตีฮักเลยขวาดกิ้งมันนะ
อืม
กิ้งมันตีฮักเลย นี่บัวให้ก็โยมก็ฮักมัดเลยนะทำมาทำไม่กันนะ
อืม
แย่มัดเลยนะ
แล้วจะมีอาจารย์ได้แจ้งสำนักพุทธหรือว่าวัฒนธรรมจังหวัดยังว่าความที่ให้เป็นบันนี้ต้องการจะให้มาบูรณะ
ไม่ได้แจ้ง
ไม่ไม่ได้แจ้งเลยใช่ไหม
ไม่ได้แจ้งก็เห็นก็ไม่เข้ามาดูแลด้วยก็เงียบ
อืมยังยังยังไม่มีหน่วยงานอะไรมาดูแลเลย
ผู้ใหญ่ ไม่มีก็ไม่มีเลยไม่ได้ไปแจ้งตรงไหนเลยนะ
ครับ
อืม
ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มาค้ามาดู
ครับ
โอ้ตรงตรงตรงเลย
ครับ
มาดูมาท่ามเลยไม่มี เราก็ยังปล้ำในหมู่บ้านนะ
อืม
ปล้ำกับโยมอยู่
ครับ
เราก็มือกับเปิดพื้นนะ
ครับ
ครับ
ให้โยมเขาได้ สำเร็จก้อนเกิดวัดก็ขาวทีแล้วก็นะไม่เห็น ได้ต่างวันนี้
ครับ
นะครับนั่นคือเรื่องกงในพื้นที่อำเภอกะเปอร์นะครับที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากฝนตกหนักลมแรงนะครับเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมองเห็นภาพแล้วก็เห็นใจพี่น้องชาวสวนยางนะครับว่ายางแต่ละต้นกว่าที่จะได้โตมานี่ประมาณตั้งเจ็ดแปดปีได้นะครับเสร็จแล้วพอยางกำลังจะกรีดได้สักปีหน้านะครับก็ปรากฏว่าถูกลมนะครับหอบลมไปทางร้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับก็ก็แสดงความเสียใจนะครับกับพี่น้องชาวสวนยางโดยเฉพาะฐานผู้ย่อยนะครับหนังหลาวให้เราควังด้วยน้ำตาโนงนะครับเพราะว่ากว่าจะได้ ต้นยางยืนต้นมาจนปัจจุบันนี้ใช้ระยะเวลาหลายปีแล้วก็ใช้ตุ้งใช้ตังมันเป็นจำนวนมากนะครับแต่ก็ปรากฏว่าพอได้เวลาย่างจะตัดได้เร็วลมพายุมาอบลมไปทางส่วนนะครับใครๆก็ต้องน้ำตาตกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับในการช่วยเหลือต่อไปนะครับจะมากจะน้อยนะครับเพื่อเป็นน้ำใจแล้วก็เพื่อเป็นการปลอบขวัญให้กับผู้ที่สูญเสียทรัพย์สินนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้นนะครับ มาถึงพื้นที่ก้องจังหวัดระนองนะครับอย่าว่าแต่ฝนเลยช่วงนี้น้ำทะเลก็นุ่นชุ่งเหมือนกันนะครับจังหวัดระนองกับเกิดฝนตกหนักตลอดคืนน้ำล้นจากคลองลาดทะลักก้าวท่วมหลายจุดในพื้นที่เทศบาลเมืองระนองนะครับแล้วก็นอกจากนั้นในช่วงเที่ยงนะครับหลังจากที่น้ำทะเลขึ้นสูงนะครับก็เกิดสภาวะน้ำทะเลนุ่นข้าวท่วมในหลายพื้นที่ที่อยู่ติดริมเล โดยเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมากับตานผู้ชมกับในเขตอำเภอเมืองระนองได้มีฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนจนกระทั่งเวลาตีสามครับปรากฏว่าน้ำได้เหลิมล้นจากคลองสายต่างๆเข้าท่วมในเขตเทศบาลเมืองระนองไม่ว่าจะเป็นสะพานราดบนหน้าสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือวัดโซโปโกหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองระนองนะครับชุมชนโรงกลวงชุมชนระนองเล่นซึ่งทางเจ้าหน้าที่ จากสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองเทศบาลเมืองระนององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับรวมถึงทหารจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าอาสาสมัครมูลนิธิระนองส่งเคราะห์แล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนที่เรารู้จักกันในตาทับรถก็ได้ลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยด่วนโดยน้ำได้ไหลหลากเข้าท่วมพื้นผิวจราจรและก็บ้านเรือนพี่น้องประชาชนครับตั้งแต่ตีสามนู่นเลยจนกระทั่งเวลาประมาณตีหกครึ่งครับสถานการณ์จึงเข้าสู่สภาวะปกติเนื่องจากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมครับ
รถไม่ไปได้แล้วเลยรถเข้าท่อน้ำอ่ะ
เข้าบ้านไหมรวยลิงเข้าบ้านเปล่า
ต่อมาในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับหลังจากที่ได้รับแจ้งว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมจะมีน้ำทะเลขึ้นสูงในช่วงของเวลาตีสิบเอ็ดกว่าๆถึงตีสิบสองก็ปรากฏว่า ได้มีปรากฏการณ์น้ำทะเลนุ่นชุ่งครับทำไมน้ำทะเลนุ่นเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนและก็พื้นที่ผิวการจราจรครับที่อยู่ใกล้กับทะเลหลายจุดในพื้นที่อำเภอเมืองระนองไม่ว่าจะเป็นซอยสามัคคีหมู่ห้าบางรินชุมชนด้านถาเมืองตำบลโคนิเวศนะครับหมู่สามบ้านหินจางตำบลปากน้ำหมู่หนึ่งบ้านชายแดงรวมถึงตามกอแก้งต่างๆของจังหวัดระนองอีกหลายกอนะครับโดยมีพี่น้องประชาชนนะครับได้กันยกข้องกันช่วยกันยกข้องขึ้นไหวที่สูงเพราะสามมาแล้ววันนี้จะมีน้ำทะเลนุ่นสูงประมาณก้อนเถียงนะครับก็เลยมีการเตรียมการไว้มีการยกข้องขึ้นในที่สูงไว้ก่อนนะครับแต่ว่าบางบ้านที่เป็นที่ต่ำที่มีน้ำทะเลเข้าไปภายในบ้านนะครับก็ไม่รู้จะยกหนี้ไปไหนเหมือนกันก็ต้องทนอยู่ต่างเปียกๆเอือดๆนั่นแหละนะครับโชคดีกับที่ไม่มีฝนตกซ้ำเติมลงมาก็ทำให้ระดับน้ำทะเลไม่ได้สูงมากกว่านี้ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายมากขึ้น
ครับช่วงสองวันนี้ ฝนมันตกเยอะแล้วก็น้ำทะเลมันเป็นช่วงน้ำทะเลมันใหญ่ แล้วก็มันช่วงสิบห้าค่ำค่ำหนึ่งสองค่ำสามค่ำน้ำทะเลมันหนุน แล้วฝนตกเยอะ ก็ทำให้น้ำในพื้นที่ที่ว่า เป็นที่ต่ำก็ท่วมเกือบทั้งหมดในเทศบาลเมืองนะครับ จะไม่ให้ท่วมก็ไม่ได้เพราะว่า <laughs> น้ำทะเลมันหนุน ครับก็ไปเป็นแบบธรรมชาติ ก็อีกสักสองวันก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วครับ
สำหรับในเขตด่านนี้ไม่ทราบว่ามีการท่วมการน้ำทะเลหนุนกี่จุดแล้วครับ
ตรงนี้ก็มี ด่านท่าเมืองประมาณสามจุด นะครับแล้วก็ไปทางลงกวงนู่นเขตสองบางนอนก็ประมาณสามสี่จุด ท่วมเกินหมดท่วมก็หมดนะ ช่วงนี้ช่วงสามสี่วันนี้น่าน่ากลัวอยู่ถ้าว่าฝนตกทั้งวันแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วครับ
ในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนี้ไม่ทราบว่าการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนี้ทางชุมชนหรือว่าทางเทศบาลเมืองระนองและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนี้ได้ช่วยเหลือด้านใดบ้างครับ
ตอนนี้ก็ต้องเอาทรายไปกั้นที่พื้นที่ที่กั้นได้นะครับ พื้นที่ที่กั้นไม่ได้ก็ต้องปล่อยตามสภาพไปก่อนเพราะว่ามันอาจจะมีประมาณนั้นแหละครับสองวันสามวัน
แต่จริงๆแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกปีไหมครับ
ครับครับเพราะว่าน้ำทะเลไม่หนุนก็คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่ นะ
นะครับนั่นคือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ปัจจุบันนี้น้ำทะเลจะชุ่งว่าปกตินะครับนี่อย่างรออีกวันสองวันนะครับตะวันดำมาทุ่นขวางควันนะครับควันลุดมาทางระนองเมื่อไรเรียบร้อยแล้วพี่น้องชาวระนองเออนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยซึ่งทางโทนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขาก็ได้ประกาศเตือนนะครับให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในฝั่งจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในหลายๆพื้นที่นะครับเพราะว่าปริมาณฝนที่ตกลงมาถ้าว่าเกินร้อยมิลลิเมตรเลยน่ากลัวนะครับเพราะว่าระนองบ้านเรานะครับปัจจุบันนี้ป่าไม้ธรรมชาติลดหน่อยเลือเต็มที่นะครับรวมถึงมีการไปสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆทับที่น้ำคืออยู่ถมโคลงสร้างบ้านถมน่องสร้างหมู่บ้านกันมั่งนะครับรวมถึงมีสิ่งกีดขวางต่างๆตามคูคลองต่างๆที่เคยเป็นแหล่งระบายน้ำรวมถึงสถานที่ที่เป็นเกมลิงนะครับที่เมื่อก่อนน้ำเคยเซาะแซะเซาะแซะข้าวไปกระจัดกระจายแต่ปรากฏว่าตอนนี้ครับมีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนมั่งสิ่งปลูกสร้างต่างๆก็ไปอยู่แทนที่นั่นกับตนทำให้น้ำไม่มีที่ปล่อยผมไม่มีที่ปล่อยก็ท่วมเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยและสิ่งที่สำคัญที่ต้องระมัดระวังในช่วงของหน้าฝนอีกอย่างหนึ่งที่มันจะมากับน้ำท่วมนั่นคือสัตว์เลื้อยคลานไม่ว่าจะเป็นงูเป็นกาบนะครับหรือว่าถ่วยมัน <laughs> บางคนว่าถ่วยมันมันได้หลาวสลายุดถ่วยมันไกลๆแมงป่องกันนะครับตัวเคี้ยวเคี้ยวเอือดเอือดเลยนะครับระวังกันสักนิดเป็นห่วงปัญญาฐานผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาติดตามรับชมข่าวคราวต่อไปในช่วงที่สองกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับ